มาเที่ยวก็อยากได้สัมผัสอะไรที่มีความพิเศษ และก็ในความพิเศษนั้นน่ะจะต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นตัวตนของอัตลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดอีก 5 จังหวัดก็คือลำพูนลำปาง แม่ฮ่องสอนเชียงราย แล้วก็พะเยาได้ร่วม
อัตลักษณ์เมืองเหนือสร้างสรรค์สู่สากล ซึ่งณพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราได้รับนะครับ จากทางพาณิชย์จังหวัดนะครับ ได้เข้ามาร่วมนะครับ เพื่อจะ เป็นพื้นที่ที่จะช่วยกันโปรโมทให้ นักท่องเที่ยว รู้จักนะครับคำว่าอัตลักษณ์ของเมืองเหนือเรา
1